ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเซตศูนย์เจ็ดแล้วค่ะ เป็นตู้แช่ในร้านซูชิสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเซตศูนย์เจ็ดแล้วค่ะ เป็นตู้แช่ในร้านซูชิสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะมีตู้แช่สองแบบค่ะ ก็คือตู้สำหรับโชว์ซูชินะคะ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสิบห้าเซนค่ะ ก็คือใบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลึกด้านข้างนะคะ สี่สิบสอง เซนค่ะ ความสูง ยี่สิบเก้า เซนนะคะ แล้วก็มีถาดให้ทั้งหมด สี่ ถาด แบบนี้เลยให้ลูกค้าแช่ซูชิได้นะคะ แล้วเราก็มีไฟให้ในตู้ด้วยค่ะ แล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเซตเดียวกันในตู้แช่ซูชินะคะ ก็คือตู้ ทู in วัน ค่ะสำหรับเก็บวัตถุดิบของลูกค้านะคะ จะสามารถแช่เย็นก็ได้นะคะ ช่องนี้ก็คือแช่ผักได้ค่ะ แล้วก็ส่วนช่องนี้นะคะจะเป็นช่องแช่แข็งค่ะ แช่เนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลานะคะ ติดลบ สิบ องศาเป็นไซส์ เก้าจุดห้า คิว หน้ากว้าง หนึ่งเมตรสิบห้า ลึก หกสิบ แล้วก็สูง แปดสิบ เซนค่ะ สองใบนี้นะคะ ก็มีสินค้าพร้อมส่งเลย เรามีหน้าร้าน ห้า สาขาค่ะ ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรีซอยวัดพระเงิน กาญจนบุรีร้านเม้งซิงเครื่องใหญ่อีก สอง ร้านนะคะ หรือว่าลูกค้าจะโทรมาสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามสี่ เก้าห้าสี่สี่ นะคะ หรือทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัวแอดแล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กค่ะ M O D E R N C O O L ค่ะ ต่อไปเราก็ไปดูไอเดียตกแต่งนะคะ ร้านซูชิสไตล์ญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。ここ。
探し物など見つからないよ。君のいたずらなのかな。ワンタンチャンスは無駄にはできないけど、そうさ、ここからきっとどれだけ時が経ったのだろう。時計を見上げた。
ไม่เห็นเมคอัพคนญี่ปุ่นเขาทำท่าอะไรกันอะ